สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ มื้อนี้วันที่ 18 สิงหาคม 2568 มารีวิวรถเกี่ยวข้าวให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งบัตรได้รับชมนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 60 เช็คสภาพให้พร้อมใช้นะครับ ชั่วโมงทำงานหน่อยๆ รถงามเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ แวะมาเบิ่งมาชมได้อยู่ที่อำเภอวังยางจังหวัดนครพนมนะครับ บอดี้โดยรวมนะครับ ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่าง sprocket นี่เปลี่ยนให้ เช็คลูกปืนให้เรียบร้อยนะครับ สกีกับเปลี่ยนให้ใหม่ ทั้งหน้าหลัง เช็คเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ช่วงล่างงามๆ ชั่วโมงทำงานนะครับ 1,682 นะครับ เก็บเช็คให้แล้วนะครับ แท็กดีนะครับ แท็กดี แท็กดีช่วงล่างสวย ท่านไหนสนใจนะครับแวะมาชมทดลองขับได้อยู่อำเภอวังยางจังหวัดนครพนมนะครับคันนี้ราคา 465,000 บาทนะครับ ต่อรองคุยกันได้นะครับ ราคาก็เปลี่ยนใหม่แล้ว รถงามนะครับ งามเดิมรถคันนี้ สภาพงามเดิม เช็คให้แล้วสำหรับ ท่านใดหารถเกี่ยวข้าวปีนี้นะครับแวะมาเบิ่งมาชมทดลองขับเอานะครับ สภาพสวยๆ เช็คเก็บงานให้เรียบร้อยแล้ว ช่วงหลังงามๆนะครับ สอบถามเพิ่มเติมนะครับ 0988145187 นะครับ พิกัดอำเภอวังยาง จังหวัดนครพนม สภาพสวยนะครับ เกียร์ยังบ่เคยแกะ คลิปนี้เอานะครับ เอาบรรยากาศของรถนะครับ มาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ